เลสเตอร์สั่งดรอป3แข้งหลักหลังแหกกฎโควิด โฆษกเลสเตอร์ซิตี้ประกาศเหตุผลที่สโมสรไร้3นักเตะตัวหลักในแมตช์ที่ออกไปพ่ายให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยทั้ง3คนทำเรื่องที่น่าผิดหวัง เนื่องจากแหกมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสมรณะเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้ว เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเดอะฟ็อกซ์จำเป็นจะต้องดรอปเจมส์แมดดิสันฮัมซาชาวดรีและอายุเซ่เปเรสในแมตช์ดังกล่าวเนื่องจากพวกเขาแหกกฎโควิดจัดงานปาร์ตี้เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยจริงๆแล้วฮาวิบานก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย แต่นักเตะมีปัญหาบาดเจ็บอยู่ จึงไม่ได้ลงสนามในเกมที่ลอนดอนสเตเดียม โฆษกเลสเตอร์ซิตี้ระบุว่า สโมสรคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติการตามมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดสำหรับบุคลากรทุกๆคน มันน่าผิดหวังมากๆ ที่ได้ทราบเรื่องเกี่ยวกับการทำลายความพยายามของทีมสตาฟเพื่อปกป้องสภาพแวดล้อมของทีมเราทั้งในการซ้อมและการลงสนาม เรามีมาตรการที่เหมาะสมเพื่อใช้ป้องกันทีมของเรา เราทุกคนคาดหวังว่าพวกเราจะเป็นตัวแทนที่มีประสิทธิภาพสำหรับความพยายามของประเทศ และเสียสละเพื่อควบคุมสังคมของเราในการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนต้องขอโทษสำหรับการตัดสินใจแย่ๆของพวกเขา ส่วนเราจะจัดการเรื่องนี้กันเป็นการภายใน โฆษกจิ้งจอกสยามระบุ ริคาโด เปเรราฟูลแบ็กเลสเตอร์ซิตี้เชื่อว่าทีมต้องเก็บความผิดพลาดไว้เป็นบทเรียน หลังบุกไปแพ้ให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ด2-3 ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุด เคลิซี่ อิเฮนาโชทำคนเดียว 2 ลูก แต่ก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้เลสเตอร์มีแต้ม หลังเวสต์แฮมทำได้ดีกว่าจาก 2 ประตูของเจสซี่ลินการ์ดและอีก1ลูกจากเยรอดโบเว่น เมื่อคุณตามหลัง 2-0 ในช่วงพักครึ่ง มันยากที่จะกลับมา มันเป็นความผิดพลาดของเราตั้งแต่ในครึ่งแรกเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้ เราคุยกันว่าเราจะต้องยิงประตูตีไข่แตกให้เร็วที่สุด แต่พวกเขากลับได้ประตูที่ 3 นั่นทำให้ทุกอย่างแย่ลงไปอีก นั่นคือสิ่งที่น่าผิดหวัง อย่างไรก็ตาม เราได้แสดงให้เห็นในครึ่งหลังว่าเราทำได้ดี แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องยอมรับว่าเราทำผิดพลาด ฉะนั้นก็ต้องทำให้ดีขึ้นกว่านี้ โดยเฉพาะในครึ่งแรก เก็บเกมนัดนี้ไว้เป็นบทเรียน แล้วสู้กันใหม่ในสัปดาห์หน้า เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ยอมรับลูกทีมเล่นได้ไม่ดีพอที่จะเป็นผู้ชนะในเกมพรีเมียร์ลีกนัดบุกไปพ่ายให้กับขุนค้อนเวสต์แฮม2-3 โดยนับเป็นการแพ้ให้กับทีมเจ้าบ้านนัดแรกในการไปเยือนที่ลอนดอนสเตเดียม 5 นัดหลังสุด เวสต์แฮมได้ประตูออกนำก่อนถึง 3-0 จากเจสซี่ลินการ์ด 2 ประตูในครึ่งแรก และเจอร์ราร์ดโบเว่นอีก 1 ประตูในช่วงต้นครึ่งหลัง แต่เลสเตอร์ก็มาทวงคืนได้ 2 ลูกจากเคเรซี่อิเฮนาโชและเกือบจะตีเสมอได้ในช่วงทดเจ็บจากลูกโหม่งของเวสลีย์โฟฟาน่า พวกเราเล่นกันได้ไม่ดีเลยกับประตูที่เสียไปตั้งแต่นาทีแรกจนถึงช่วงนาทีที่ 55-60 พวกเราเริ่มเกมได้ไม่ดีพอ ความตั้งใจของเราคือเราจะลงเล่นในเกมนี้ด้วยความกระตือรือร้นและกำหนดวิธีการเล่นด้วยตัวของเรา แต่เรากลับจ่ายบอลได้ช้าเกินไปยืนตำแหน่งกันได้ไม่ดีพอรวมถึงขาดความดุดันในยามที่ครองบอลทั้งหมดเราเริ่มต้นกันได้ไม่ดี สำหรับในช่วง 30 นาทีสุดท้ายหรือในครึ่งหลังผมคิดว่าเราได้ประตูเราเล่นกันได้ดีแต่มันเล่นง่ายขึ้นเสมอเมื่อคุณต้องตกเป็นฝ่ายตามหลัง0-3 เพราะคู่ต่อสู้จะเปิดพื้นที่ให้คุณมากขึ้น เราได้2ประตูที่ดีกลับมาในแง่ผลการแข่งขันนักเตะรายบุคคลยูริเตเลมองทำหน้าที่ได้ดีมากแต่เราน่าจะได้อะไรบางอย่างจากเกมนี้ แต่แน่นอนในช่วง1ชั่วโมงแรกของเกมเราไม่สมควรที่จะมีแต้มเลย ทีมชาติไทยประกาศรายชื่อ 47 แข้งเก็บตัวก่อนตัดชื่อลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ธนวัฒน์เจ้าหนูเลสเตอร์ติดโผ ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรมิดฟิลด์วัย 21 ปีสังกัดเลสเตอร์ซิตี้ทีมแกร่งแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีชื่อติดโผอยู่ในรายชื่อ 40 คนที่อากิระนิชิโนะเรียกตัวเข้าแคมป์ทีมชาติไทยก่อนลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบแบ่งกลุ่มรอบแรกโซนเอเชียที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์รับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพในแมตช์ที่เหลือ อากิระนิชิโนะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยประกาศรายชื่อ 47 นักเตะเพื่อเรียกตัวเข้าแคมป์ฝึกซ้อมเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 ใน 3 นัดสำคัญที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ อากิระนิชิโนะกล่าวว่า ก่อนอื่นต้องขอชี้แจงให้ทราบถึงขั้นตอนในการประกาศครั้งนี้ ผมต้องการให้นักฟุตบอลได้เห็นว่าได้รับการติดตามวิเคราะห์และพิจารณาโดยผมและทีมงานสตาฟตลอดในผลงานในการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก FA คัพ การเรียกตัวอุ่นเครื่องทีมชาติกับสโมสรและทีมออลสตาร์ที่ผ่านมาซึ่งเราจะมีการฝึกซ้อมและคัดเลือกจากแคมป์ในประเทศก่อนจะมีการประกาศรายชื่ออีกครั้งเพื่อเดินทางไป UAE มันคือการสร้างความเชื่อมั่นและเคารพซึ่งกันและกันระหว่างผมกับตัวนักฟุตบอลเองว่าการรักษาร่างกายระเบียบวินัยการมีผลงานที่ดีในสนามจะได้รับการเรียกตัวเข้ามาเพื่อทำหน้าที่ให้กับทีมชาติ